สวัสดีครับผมก็กลับมาอยู่ใน MK สล็อต กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่มาอยู่กันที่ค่ายjoker นะครับผม จะเล่นเกมอะไรดีเนาะ มีทุนมา500 บาท ขอเป็นเกมที่ คิดว่าน่าจะเข้า free spin ได้หน่อยละกันเนาะ นี่ werewolf น่าสนใจอะ จัด werewolf เลยถ้างั้น bet 10 บาท อ่านรายละเอียดหน่อยสิ อ๋อวายตัวแพง ลองลงมาก็หมาป่าไอ้หนุ่ม ผู้สาว ตามนี้ อ๋อเป็นจังซี่ โอเคไปดูกันเลย อ้าว มันคิดตังช้าจัง ปั่นไปก่อนครับ ปั่นไป มาได้อยู่14 บาท โอ้โห ดูดิคุณดูแจ็คพอตแกนดิ ใครจะได้วะโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เนาะไม่เข้ารายจ่าย มีเข้าไหม ไม่เข้า นั่นนะ9 บาท ไอ้หนุ่มมา2 ตัวเอง ต้องเข้าแล้วปะ อ๋อไม่เข้าอ่ะทุกคน ไม่เข้าอย่างนี้ก็ auto ไปก่อน10 ที ตาม step เรา หมาป่าแพงสุดใช่ไหม อ๋ออยู่วายไปอยู่หลังหมดเลย ต้องเอาหน่อยแล้วเพื่อนต้องเอาหน่อยแล้วเพื่อน โอ้ไม่เข้า ไอ้ฮอต scatter มาแถวหน้าได้ปะวะได้นี่วะ เอ้ยวายเยอะวายเยอะวายเยอะเออสวย ได้เท่าไหร่22 28 ต้องมาแล้ว เลยเฉย ไป10ทีแบบเทอร์โบครับ ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ อุ้ย ตกใจหมด เต็มจอเสีย ไป กดเอง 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 โอ้80เข้าดีเหมือนกันนะเนี่ย เข้าดีนะเนี่ย น่าเพิ่มเบ็ดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมว่ายังไม่เข้าหรอกว่ะ ให้ดูก่อน scatter มา2ตัวอีกไหม โอเค มา2ตัว เอาเทอร์โบออก เดี๋ยวถ้ามันกลับไป500ได้ผมจะเพิ่ม bet หรือไม่ก็เปลี่ยนเกม น่าจะยังไม่เข้า เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง เฮ้ย มันเหนื่อยจังวะ เหนื่อยเกิน แวว ต้องคำรามแล้วล่ะ สูตรก็ไม่เข้า อะไรก็ไม่เข้า มาหน่อยเพื่อน มาหน่อยเพื่อน สองตัวมันก็จ่ายนะ เทอร์โบไป เทอร์โบไป เทอร์โบโหมดไป สวย อุ้ยสองตัว ต้องมาแล้วเพื่อน มาเยอะนะเมื่อกี้นะตอนมันหมุนนะ ไม่เอาซะมั่ง ปั่นไป โอ้โห4ตัวเลยวะทุกคน เจ็ดโด4ตัวได้อะไรเพิ่มอ่ะ เฮ้ย20เลยเหรอ ว้าว ได้20ฟรีเกมถ้าได้5อัน50มีแตกว่ะผมว่า ยังไงยังไงยังไง20ฟรีเกมนี้ยังไงครับ หมาป่าหมาป่า ลายไม่สวยเหรอ หมาป่า ต้องเอาหน่อยแล้วหมาป่าเฮ้ยเว้นทำไมอ่ะต้องมีวายวะทุกคน ผมว่านะ หมาป่าหมาป่าหมาป่าไม่เข้ารายจ่ายอ่ะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนสวย ไปสวยๆอย่างเงี้ย ถ้าเต็มจอมาสักรอบแจ๋วเนี่ย เพิ่มเบ็ดไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะจ๊ะโอ้โหเว้นไว้ทำห่าในห้องกลาง เว้นอีกแล้ว ตู่เป้ย วายวายมาวายมาวายมา ต้องเน้นวายว่ะทุกคน ไม่งั้นมันไม่ค่อยเชื่อมเนาะ12 12 12 700แล้วครับผมตอนนี้ เอาไม่เชื่อม มันจะตัดสัญลักษณ์อื่นออกหมดเลยนะที่เป็นคนจะเหลือแต่หมาป่า พวก ผู้สาวผู้ชายหายหมด โอ้ยโอ้ยมึงเว้นไว้ทำไมเนี่ยแถวนึง โอ้ยเกือบสวยวายเยอะนะเนี่ยแต่หมาป่ามาน้อยมาก ไอหมาป่าโอ้มาน้อยจัด เต็มจออีกรอบหน่อยดิ เฮ้ยหมุนกูจะหมดแล้ว หมุนกูจะหมดโอ้ มึงลงไปข้างล่างอีก มี20ฟรีเกมนะเฮ้ย โอ้โหร้ายกับกูเกิน เมกาวินว่ะ โอเค185เหรอ ลองไปต่อดูครับ แต่น่าจะยากแล้วล่ะ น่าจะยาก ปัดเศษไปแล้วกันนะ ผมเอาแค่1,000 เดียวพอ เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก ไอหมาป่า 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 ถ้าได้50ฟรีเกมจะเป็นไงวะเนี่ย นี่มันได้ตรงนี้คูณ20ด้วยนะเนี่ย เสียดายมันมาเต็มแถวแค่รอบเดียวเอง สวย ขึ้นไป What the ว้าว โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝันดีครับ สุดยอด